สิ้นสุดการรอคอยสำหรับชาวกรุงเทพฝั่งตะวันออกและชาวสมุทรปราการนะคะ เพราะว่ารถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง เปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้ฟรีดีเดย์วันที่ 3 มิถุนายนนี้ค่ะ วันนี้คมชัดลึกออนไลน์ได้ลงพื้นที่ติดตามความพร้อมการเปิดการทดลองให้บริการเดินรถจากสถานีกลันตันถึงสถานีสำโรง โดยโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองเนี่ยนะคะ เป็นระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือโมโนเรลค่ะ และขบวนรถเป็นแบบคล่อมรางไร้คนขับ ใช้ล้อยางวิ่งบนคานคอนกรีตนะคะ ซึ่งก็ให้ความรู้สึกนุ่มค่ะ แล้วก็มีความเร็วสูงสุดที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ระบบจ่ายไฟกระแสตรง 750 โวลต์ มีระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์แม่เหล็กแบบถาวร และมีรูปแบบขบวนรถไฟฟ้าเป็นชุดรถไฟฟ้าแบบ 4 ตู้โดยสาร รองรับผู้โดยสารได้ 568 คนต่อขบวน หรือ 17,000 คนต่อชั่วโมงต่อเที่ยวค่ะสำหรับรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองบริษัทอีสเทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัดหรือ EBM ผู้ได้รับสัมปทานได้เปิดทดลองให้บริการเดินรถแก่ประชาชน โดยไม่เก็บค่าโดยสารในวันที่ 3 มิถุนายน 2566 นี้นะคะ โดยจะทำการเปิดทดลองการเดินรถในบางช่วง จากสถานีหัวหมากถึงสถานีสำโรง รวมทั้งสิ้น 13 สถานีตั้งแต่ช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ และมีความถี่ในการให้บริการ 10 นาทีต่อขบวน ซึ่งการเปิดทดลองให้บริการเป็นบางช่วงเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม และสร้างความคุ้นเคยให้กับผู้โดยสาร ซึ่งหลังจากเปิดให้บริการแล้วประมาณ 1 สัปดาห์จะมีการประเมินร่วมกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.นะคะอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผู้โดยสารเกิดความมั่นใจก่อนเปิดให้บริการเต็มรูปแบบทั้ง 23 สถานีสำหรับ 10 สถานีที่เหลือ ตั้งแต่สถานีศรีกรีฑาถึงสถานีลาดพร้าวจะมีการเปิดทดลองให้บริการในลำดับถัดไปค่ะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสามารถเชื่อมต่อกับระบบรางรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงแบริ่งสมุทรปราการที่สถานีสำโรง รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์และรถไฟสายตะวันออกที่สถานีหัวหมาก รวมถึงรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินที่สถานีลาดพร้าว และในอนาคตสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีที่สถานีแยกลำสาลีค่ะ